สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้จะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ หรือว่าองค์ละ 200 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ขออนุญาตซูมหน่อยนะฮะ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นพระสมเด็จ 5 ชั้นนะครับ เนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปใบโพธิ์นะฮะเหมือนก็เลี่ยม เปิดหลังนะครับนี่ฮะยังเป็นรอยรูปใบโพธิ์อยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมเนื้อหานะฮะ นี่ครับ นี่ครับ องค์ละ200 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการนี้ไม่ใช่รายการ ละ200 บาท หรือว่า2รายการ300นะครับ เป็น องค์ละ200 บาทนะครับไม่มี2รายการ300นะครับ อันนี้เป็นองค์ละ200 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปหยิบกล้องอีกกล้องนึงฮะ ขออภัยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวชมอีกองค์นึงนะครับ นี่ครับอันนี้ เหมือนพระสมเด็จ พวก ตระกูลนอกพิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น7ชั้นนะครับ นี่ครับ องค์ละ200 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวลองกล้องใหม่นะ นี่ ครับ เนี่ย ซูมไม่ค่อยเห็นนะไม่ซูมดีกว่านะ เอ้ยไม่ลงกล้องนี้มานะครับ รายการละ200 บาทนะครับ นี่ครับองค์ละ200นะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ นี่ องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จปกโพนะฮะ นี่ฮะเป็นพระแท้เลยนะครับเนี่ยฮะเป็นพระแท้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ละ200 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งไปให้นะฮะ ชอบใจองค์ไหนนะครับแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ องค์ละ200 บาทนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ อันนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์เจดีหลังยันนะครับ เนี่ย เพื่อนๆที่ชอบสายเนื้อผงพวกสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่น่าพลาดนะครับเนี่ย เป็นพระผงเกจิอาจารย์นะครับ นี่ครับ ต่อมานี้เป็น3ชั้นนะครับ นี่ฮะดูเนื้อนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวลงสักหน่อยแล้วกัน นี่ฮะ เนี่ยจับไม่ค่อยชันได้นะฮะ นี่ฮะ ขอได้เพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นอยากจะดูเนื้อหาให้ชัดๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายส่งมาให้ดูได้ให้ได้ครับ ต่อมานะครับ นี่ครับโอ้เนื้อเก่าจะจัดอันนี้ไม่ได้หักนะครับอันนี้เหมือนเป็นรอยแบบเนื้อไม่เต็มนะครับเนี่ย นี่นะครับไม่ได้หักนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่า พอจะไม่ลงละ จับไม่ค่อยถนัด นี่ครับ ไม่ได้หักนะครับเกิดจากการเนื้อไม่เต็มนะครับ นี่ เนื้อหาสุดๆเลยนะครับเนี่ย ครับ สนใจองค์ไหนนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักมาทางไลน์ได้นะครับ องค์สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ นี่จะเป็นรูปอะไรสักอย่างนะฮะ เป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ สนใจองค์ไหนนะครับสามารถ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทร 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ EP นี้เป็น EP พระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ องค์ละ200 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ